อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROV Mode Carano Chess นะ โอ้โห ใส่ไอเทมได้4ชิ้นนะครับเกมนี้ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น combo Beast นะครับ แล้วก็ support นะ 2 ตัวนี้มาแล้ว Beast support ไม่รู้ว่าจะสู้หรือเปล่านะครับ 2 ตัวนี้มา เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ โอ้โห ก็วันนี้หลักๆที่ผมเลือก4 sup แล้วก็4 Beast มาไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า เผ่า Beast อ่ะมันเปลี่ยนโฉมใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ มันเปลี่ยนโฉมมาก็เลยจะมาดูว่า เฮ้ยมันเป็นยังไงไอ้โฉมใหม่ตัวนี้มันดูเท่ดูอะไร skill เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แค่นั้นเอง แต่ที่ผมลองเล่นไปแล้วเกมหนึ่งนะ ผมว่า ตัวของอะไรนะ Helen นะครับ ตัวของ Helen นะ ก็คือ มันปรับแค่รูปร่างครับ ปรับแค่โฉมเลย skill ยังเหมือนเดิมนะครับ skill ในคาราโนยังเหมือนเดิม และ55มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เปลี่ยนแค่โฉมแค่นั้นเอง แล้วก็ชื่อนะครับ แต่อยู่ในคาราโน ตอนขึ้น โชว์ตัวละครเนี่ย มันยังเขียนว่าเปน่าอยู่นะ แต่ถ้าเราซื้อเข้าไปปั๊บ กดดูเนี่ย มันจะเขียนว่า Helen นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ จะบอกว่าตัวใหม่หรือตัวเก่าดี ก็ไม่เชิงนะครับ จะบอกยังไงดีก็ ตัวใหม่อ่ะ มันก็ไม่ใช่ มันก็คือตัวเก่าที่โฉมใหม่อ่ะ ตัวเก่าโฉมใหม่ชื่อใหม่อีก นั่นแหละ ผมก็จะมาลองเล่น comp นี้แหละ ก็คือตัวของ Helen มันอยู่2เผ่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ Beast แล้วก็ support ก็ไม่รู้ว่าตัวมันจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าต้นเกมมันน่าจะมาให้เล่นอยู่แล้วแหละ ก็เกมนี้เรายังอย่างน้อยต้องมีสักตัวหนึ่งอะ ถ้าจะเอา3ดาวโชว์ก็น่าจะยากหน่อยนะครับ ก็มาลองเล่นดูสำหรับ4 Beast แล้วก็4 sup นะครับวันนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า 4 Beast 4 Sup เทนมานะ อีกตัวหนึ่ง เทลไหม ก็น่าจะได้นะครับ เทล ก็เลือกเป็นเทลอีกตัวหนึ่งก็ได้ ผมอาจจะเล่นด้วยซ้ำนะครับเกมนี้ เพราะว่าเทลน่าจะเป็นตัวแบกที่ดีเลย เกมนี้ผมรักไก่นะทุกคน ผมซื้อดาซี่มาตัวนี้ เพราะว่าบ้านอื่นเขาสู้กันหมดอยู่แล้ว เราไม่น่าจะโดนหรอก ใครจะมาขายสักบ้านหนึ่ง ตอนนี้แรงก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ Diamond อยู่เลย เพิ่งเล่นไปเกมเดียวเอง เกมนี้เกมที่2ดาซี่2ดาวนะครับ เกมนี้ยังไม่รู้นะว่าจะเล่น3ตัวของ Magister's หรือเปล่า 3 Magister's ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่เห็นเล่นที่ผมเล่นลองเล่นเมื่อคืนนะ ที่ เล่นในแข่งนะครับ เหมือนคอมโบมันก็นี่ไงเปน่านะครับ เปน่า ฟินิกเหรอ โอเค2 Beast แล้วตอนนี้ก็คือเปน่านะครับ ผมอาจจะเล่น4 Beast เลยนะ อาจจะไม่ได้ลง3 Magister's นะครับ เพราะว่า หมึกก็ต้องใช้เปน่าก็ต้องใช้ คิวกอดฟินิกอีก ต้องใช้นะครับ 3-4 ตัวนี้ ตัวของ Helen นะครับ มาแล้วตัวหนึ่ง เห็นไหมเมื่อกี้ไม่เขียนว่าเปน่านะ เขียนว่าเปน่าเลย แล้วผมจะพูดอะไรเมื่อกี้ที่ ก่อนจะมาเจอเปน่าผมจำไม่ได้แล้ว ช่างมัน <laughs> เศร้าเลยทีนี้ อ๋อ แพทนี้ผมยังไม่รู้นะเนี่ยเทลมาอีกอะไรครับเนี่ย จะลง โอ้ฟอเรน2ด้วย จะชนะเลยดีไหม แต่ไอเทมก็ไม่ดีนะ โอเค ลงไปก่อนนะครับ ลงเทลไปเป็นตัวตีก็ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ชนะก็ชนะ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไร ก็ที่ลงแข่งไปเมื่อคืนนะ ที่ผม เล่นๆดู ตอนนี้นะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่า คอมโบไหน เผ่าไหนที่ buff หรือ nerf มาบ้าง ผมว่า น่าจะยังไม่ปรับนะ เพราะว่า Beast มันก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมเลย เขาน่าจะไม่ได้ปรับอะไรด้วยซ้ำนะ สำหรับความคิดผมนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าที่ผม เห็นเขาเล่น Beast หลายๆคนก็ Beast มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมอ่ะ คือเขายังไม่ปรับนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ เกมนี้ยังน่าเบื่ออยู่ก็คือการไม่ปรับ สมดุลต่างๆของเกมนะครับ มันก็จะมีแต่เผ่า Beast ที่เก่งอย่างเดียวเลย มันก็จะไม่สนุกนะ ถึงแม้จะปรับโฉมใหม่ของเปน่ามาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มาไกอา แอนเน็ตมาพอดีนะครับ โอ้ ไม่มีตัวเลยแต่ย้อนมา2ตัวเลยนะเมื่อกี้ อ่ะ Helen ลงมาแล้วนะ ตัวมันก็จะแปลกๆนะครับ ไหวไหมเนี่ย น่าจะชนะอยู่ครับเกมนี้สวย ไปครับรีบขึ้นก่อนยังไม่มีตัวซื้อนะผมยังไม่รู้เลยว่า ผมจะซื้อ2ดาวหรือเปล่าตัวของฟินิกซ์นะครับ เพราะว่าต้องการอยากให้มันตายนะ บีดอะ ตัวอื่นเราถึงจะเก่งนะครับ ถ้าบีดไม่ตายก็ตัวอื่นมันไม่เก่งไง แต่ 5-5 เนี่ยวันผมว่าน่าจะสนุกนะครับแพทนี้ ก็ปรับมูลาดขึ้นมา ปรับอะไรอีกบอลดัมเปลี่ยนใหม่อีกโอ้โห skill ulti โคตรโกงเลยบอลดัมอะล็อกได้เลยนะล็อกแบบ carry เนี่ยรอโดนได้เลยนะครับ หลักๆที่ต้องแบนนะ ใน 55 อาญามูลาดบอลดัมนี่แหละ ต้องแบน 100% เลย โหกบมาอีกแล้ว โอ้มา2ตัวเลย อ๋อตอนนี้ผม เท่าไหร่ละ5บีดแล้วนะครับแต่วันนี้มาเล่นแค่4ไง เสียงก็หายแล้วตอนนี้ <laughs> 4บีดลงยังไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอ turn หน้าก่อน แต่ถ้าลง4บีดก็ต้องถอด3นอร์แมนออกนะ มันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ชนะไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ stun ด้วยฟอเรนแทงปะ สวย โอ้โหบอกเลยมีตายอะครับยอนไกอาโลฟ้านะครับ โอเคชนะได้นะ โอ้ช้างมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้บอดัมด้วย ก็ถ้าเล่น6บีดก็คือ6บีดแล้วนะตอนนี้ ลง6 Beast 1 เทลได้เลยนะครับ ถ้าคนเล่น6 Beast นะ ก็ผมมาทำนะ ไม่ใช่มาตามเด็กโอ้อะไรครับเนี่ย ผมมาตำ <laughs> อีกแล้ว <laughs> โอ้ผมจะรั่วตัวเองว่ะ ผมมาทำตามคอมเมนต์นะครับวันนี้ ก็คอมเมนต์มันยังไม่จบเลย ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วก็นี่แหละ ทยอยทำในซีซั่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าขอคอมโบให้มันแปลกๆ เยอะ ผมบางทีผมก็เล่นไม่ไหวนะ <laughs> บางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้โห ไอเทมท้อแล้วเนี่ย โลฟ้าดาบคิ ลูกอม มา เทนมาละ ผมจะโยกของให้เทนดีไหมเนี่ย ฟอร์เรนแทงทีละตัวแต่เทนมันโดนเยอะไง มันสับทีมันโดน แทบจะหมดกระดานเลยนะ ผมว่าโยกหมดเลยแล้วกันนะ โห เจอเอมิลี่ด้วย โห ฮายาแล้วอยู่มุมนี้ด้วยนะ แต่ดีนะเราอึดนะครับ โห แต่มันเจอตัดเลือดเอมิลี่อีก หายหมดเลย <laughs> หายหมดเลยเมื่อกี้ สับอีกลูก ปักหายครับ 3,000 ถือว่าแรงมากนะเนี่ย สับทีทีละ 3,000 3,000 แรงโคตรเลยแหละ ซอยม่วงแล้วกันนะครับ มา ก็เทนจะได้สับบ่อยๆเหมือนกัน ดาบคิ ใส่ให้ฟอเรนเลยนะ ไม่รู้จะใส่ให้ใครก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นได้แล้ว อุ๊ย เจฟิล่ามาด้วย ก็ support มาแล้วนะ ครบแล้วด้วย โห ฟอเรน ขอสับทีนึง สับลูกปัก ฟอเรนไม่ตายนะครับช็อตนี้ โอ้แต่ชนะเยอะเหมือนกันนะ10แต้ม 2 รอบละ อย่างน้อยก็ต้องมี10กว่าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ อลิสไม่ได้ขายไป ขายไปก่อน ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ จะเล่นแอนเนตนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นอลิสก็สามารถเล่นได้นะครับอลิส เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ใบ้ให้ ดีเหมือนกัน ผมวางอย่างนี้แล้วกันนะครับ โหอีลูเมียมาเร็วซะด้วย แต่ไม่ได้เล่นนะครับผม ก็จะเป็นตัวของเทนี่แหละครับที่แบกเราได้ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้น9ไปเลยนะ ผมจะไม่รอนะครับเกมนี้ ก็เพราะว่าตอนนี้ผมมีตัวค้ำได้แล้วไง โอ้โห ฟอร์เรนแทงหายเลย ไม่น่ารอดว่ะทุกคน เฮ้ย แต่ฟอร์เรนเรายังอยู่นะ โอ้ ไม่น่ารอดครับ เทลสมุดเขียว เฮ้ย เทลดาบคีเราเอาว่ะ เทลดาบคีเราชนะเฉย โอ้ บีดเยอะนะครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วนะ บีดก็คือเก่งมากนะครับ บีด มันก็คงยังเก่งเหมือนเดิม ดูจาก ที่ เกมหนึ่งมีคนเล่นตอนนี้ก็บีดเหมือนเดิมนะ ไม่เคยขาดแล้วครับบีด ทุกคนมาสนใจ Helen ซะแล้วเขาปรับโฉมใหม่มาเนี่ย เทนสับลูก ขอสับทีนึง ปัก แทงลูกฟอเรน สวย ฮิวขึ้นมาอีกด้วย เทนสับลูก บับ 3,000 3,000 เลย สวยครับ 10 กว่า 18 แต้ม โคตรเอาเลยนะ อุตส่าห์ยังไม่ขึ้น4ซับนะครับตอนนี้ เล่นแค่4บีดเอง แล้วเทนดาวเดียวด้วย ถ้าเทน2ดาวมันจะโหดขนาดไหน ขนาดตอนนี้มันยังเอาเรื่องแล้วอะ เกมนี้ผมว่าก็อาจจะ ตึงอยู่นะครับ หลังๆก็น่าจะตึงอยู่เพราะว่าบีดเยอะอยู่ และไอเทมเราไม่ค่อยดีด้วย ก็ดูของเสีย3ชิ้นอะของดีมีแค่2สับลูกเทน ปัก ไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับเมื่อกี้ ทั้งโบกทั้งอะไรนะ สมุดเขียวตัดเลือด อ่ะ ดีแลกมาแล้ว ก็ผมเลยเลือกเป็นตัดเลือดนะครับ เพราะว่าตัดเลือดเราสำคัญกว่าอย่างอื่นเลย เพราะว่าถ้าเรามีตัดเลือดก็โอกาสชนะมันก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวนะ แล้วผมลงไปทำไมคิวก็อด2ตัววะเนี่ย ลงอะไรดีเนี่ย
Water is the origin of all life. Catch me if you can! Water is the origin of all life.
ต้องรอขึ้น9นะครับ พอเราลง ดาซี่หรือดีแลกก็ได้ อีกตัวหนึ่งนะ มันก็จะได้4 support ละ 2ตัวนี้ลงตัวไหนก็ได้นะครับดีแลกหรือดาซี่ได้หมดเลย อู้เน็ตหลุดอีกนะบ้านเนี้ย ถ้าตัดฟอร์เรนผมไม่ได้นะโอ้19แต้ม เกือบแตกอะเหลือแค่2นะครับ ถ้าฟอร์เรนไม่ตายแตกด้วยเมื่อกี้ เกือบแตกเกือบแตก เสียงก็แหบนะครับ เดี๋ยวผมไปลุ้นกล่องฟ้าด้วย แตกไปแล้ว1บ้านนะ โอเคครับ สมุดเขียว เทลไปเลย ฟีนิกซ์ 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 ยังไงดี ขึ้น9ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
I'm crazy, like a fox. Catch me if you can.
4 beast 4 sup โอเคครับ ประมาณนี้นะ4 beast 4 sup นะครับผม ไปครับ เทล เทน เทนสมุดเขียวนะ เออไม่ใช่ เทนตัดเลือด ปัก แต่เราจะเอามาหลอดลงยังไงเนี่ย โอ้โห โดดแทบหายนะเนี่ย โดดทีแทบหาย รีบหายดิ ตูม ดีแลกตูมใส่ที เอาดิ ก็โดนเหมือนกันนะครับ บ้านไหนก็โดนอะตอนนี้ แอนเน็ตว่ะ ตอนนี้เราสามารถรีได้รัวๆเลยนะครับ เพราะว่าผมขึ้น9เรียบร้อยแล้วไง เดี๋ยวรอหาม้าก่อน ต้องหาม้านะครับตอนนี้
The universe unfolds around me.
โอ้เจอ support ไหมวะเนี่ย เทนสับในโลกตัดเลือด support ปะไม่ใช่นี่หว่า ใช่อาจจะใช่ support นะ ดูไม่ทันเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นพวก demigod นะครับ Battle Mage ไหม Demigod โอ้ยดีแลกเทนเปน่ามาอีกตัว ไอ้เจ้า Helen นะครับเขายังเขียนเปน่าอยู่เลยเห็นไหม คิวกอดอีกไหมขายไป โอเซฟิล่า2โอดีแลก2อีกล็อกไว้ก่อน เซฟิล่า2เดี๋ยวต้องหาเทน2นะครับ ตอนนี้เหลือ6บ้านสุดท้ายแล้วนะโอ้โห เทลเขาโคตรสุดเลยไอเทมปัก โอ้มาร์คมาตายแล้ว น่าจะชนะได้ไหม เทนโอ้ยื้อไว้ก่อนนะลูกตูมสวยเทลตายแล้ว ชนะไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โดน Helen ชิ่งครับช็อตนี้ ตัว Helen เอาเรื่องจัดเลยใส่ไอเทมตัดเลือดด้วยนะ3ดาว แต่ผมมาหาเพิ่งจะเจอ2ตัว ผมนี่จะรั่วเลยครับ อ่ะดีแลก2เซฟิล่า2ข้างหลังคือ2หมดแล้วนะ3ตัว damage ผมเนี่ย แล้วก็ฮิวตัวหนึ่ง แต่เทนยังไม่2นะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องรอหาเทน2กับม้า2นะครับม้า1ก็ได้ขอแค่ม้ามาก่อนตอนนี้ มาลุ้นไอเทมกันต่อนะครับ5บ้านสุดท้ายละ บ้านนี้เขาก็คือเล่นแปลกนะเล่น Battle Mage แล้วก็ Demigod นะครับ ก็น่าจะสู้สุดใจละ ถึงกล้ามาเล่นคอมนี้นะครับ หามานะ โอ้เจอเทลแต่เอเน็ตโอ้โหเทน2อีก เอาไงดีวะเนี่ย ซื้อไปเลยแล้วกัน บัตรอัพดาวก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ ต้องรอม้าอย่างเดียวเลย ม้ามาก็ไอเทมไม่มีอีกนะ ก็ดูจากไอเทมเนี่ยตอนนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแย่อยู่นะ แต่ก็ไอเทมยังมีดีอยู่นะครับ ดีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ก็น่าจะครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละ ดีกับไม่ดีนะครับไอเทม โหแล้วเทนสับหายเลย แทงอีกลูก สวย เทนเราสับบ้างดิ อย่าให้เขาสับคนเดียวดิ ปัก บอกเลยร้องครับช็อตนี้ ร้องไปดิ ร้องโดนหนักๆแบบนี้ร้อง บอกเลย มาจะเหลือกันกี่บ้าน ใกล้แล้วครับ
Magic pervades. Hereafter, your heart only beats for me.
แอนเน็ตผมจะ3ดาวอ่ะทุกคน แต่ผมหาม้าก่อนแล้วกันนะ ผมจะรีหมดไหมเนี่ย ผมกลัวไม่เจอม้าว่ะ โอ้ช้าง2โอ้ทั้งเทนทั้งเทล ซื้อไว้ก่อน อยากได้ม้าโหเทลอีกเหรอ ไม่เจอเลยครับม้า แล้วเทนสับเนี่ยดอทช็อตนี้ สับอีกลูกปัก ข้างหลังหายหมดแล้วสตันสวยครับ โอ้ไม่ได้ฮิวด้วย ถ้าได้ฮิวบ้านนี้เจ็บๆเลยนะ อ่ะรอบนี้มาดิ Helen โดนผมไปดิ เจอเทลผมซอยนะ ก็เกมนี้ผมเลือกเล่นเป็นเทลมาช่วย damage ข้างหลังนะครับ ถ้าไม่มี damage หลังก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่แล้ว ผมเคยบอก แทบทุกคลิปนะครับเฮ้ย บ้าน2 3D เลยเหรอ6 บีท 3D เหรอ โคตรเอาเลย เมื่อกี้ก็โดนผมไหม6 บีท 3D ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ถอดฟอเรนดินออกแล้วกันนะครับ และไอเทมไม่มีด้วย อยู่กับเทลหมดเลย ผมสวยนะ สีบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ ติดสีแล้วนะผมอะ มาหลอด เอาดิ มี support โดดไม่ลงอะบอกเลย เรียบร้อย แตกปะเนี่ย 32 ไม่น่าจะแตกนะครับ น่าจะเหลืออยู่ ยับเหมือนกันนะแต่ละบ้านตอนนี้ โอ้โหรถทั้งคู่ด้วยบ้านนั้นน่ะ หรือเปล่า โอ้แอนเนตผม3ดาวอ่ะ โอ้แล้วซื้อไม่เต็มช่องด้วย อีสานออกซะแล้วหลุดซะแล้วนะครับตอนนี้ ซื้อวะ จะรั่ว ไปครับ เรารักในถิ่นอีสานอย่าไปดูถูกดูแคลนครับผม คนอีสานมันไม่มีดีตรงไหนเอามันสาบเทนปัก ให้เขารู้ซะบ้าง อีสานก็มีหัวใจนะเว้ย สับแทบหาย <laughs> สับแทบหาย ที่พูดเนี่ยเหมือนโกรธใครมานะแต่อันที่จริงไม่ใช่นะผมพูดขำๆไปงั้นแหละ เฮ้ยตบ2บ้านเลยว่ะทุกคน วันนี้หลุดนะเนี่ยหลุด ม้าไม่ตายด้วย หลุด โหเสมอเสมอก็หลุดอยู่ดีครับ โอ้เหลือ5กับเหลือ1เหลือจะเชื่อ เขารอดกันได้ยังไง แต่ตอนนี้ก็คือคอมโบผมครบแล้วนะ ตามคนดูขอเลยนะครับก็คือ4 Beast 4 Support แล้วก็ม้าเทนนะตัวสุดท้ายก็คือผมเลือกเป็นเทลนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่เลือกเทลก็ น่าจะเป็นตัวดีแลกนี่แหละที่เป็น damage ข้างหลังนะ ก็สามารถยัด item ได้เหมือนกันเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผม เล่นเป็น3 mage ก็ได้นะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนฟินิกเป็นกบแทนนะครับแล้วก็เปลี่ยนดีแลกเป็นดาร์ซี่ แล้วก็ใส่ลิเลียน่านะครับ ใช้ตัวลิเลียน่าเป็น damage ข้างหลังแทนเนาะประมาณนี้นะครับผม ก็น่าจะเหลืออีก turn นึงนะ บีดเดย์สู้ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้โหมงกุฎด้วยบอกเลย งานหยาบแล้วทีนี้ กล่องเขียวมีตายเกิดไหมโอ้ยไก่อาได้อยู่นะให้มานะถึกด้วย ไปครับม้าก็ไม่มีของด้วยนะเกมนี้
The universe unfolds.
มาฟูด้วยนะบ้านนี้ ไปครับบ้านไหนก็อย่าไปกลัวนะตอนนี้โอ้โหเทนเปิดสับด้วย โคตรเอาเลย แต่สับไม่โดน ตัวของเทลผมนะ โอ้โหเห็นไหม เทนมงกุฎผมสับทีเมื่อกี้เห็นไหม ข้างหลังเขาตายหมดเลย ผมแค่เสมอผมก็ชนะแล้วนะครับเกมนี้ ไม่ต้องลุ้นให้ชนะด้วยซ้ำนะ มาดิ เรียบร้อยแล้ว น่าจะจบนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูบ้าน2ว่าเป็นยังไงบ้าง บ้านนี้แตกแล้ว
The universe.
บ้าน2เสมอกันแตกอีก โอเคครับผมก็น่าจะจบแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเกมที่2บวกไปเท่าไหร่ จะบวกเยอะไหม บวก44ก็ ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ Diamond 2เองยังไม่ขยับไปไหนเลย ก็ โห ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ comp นี้ เทนสับไปสับมาสู้6 beast 3 D ได้เฉยเลยดูดิ6 beast 3 D ยังยอมอ่ะ นอกนั้นเล่น6 beast หมดเลยนั้น2 3 4เนี่ยผมเล่นแค่4 beast นะครับ แต่เล่น support ก็เขาน่าจะไม่มีตัดเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่ได้เช็คเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับ ที่มาเล่นในวันนี้ก็คือนั่นแหละครับสำหรับตัวโฉมใหม่ของตัวของ Helen ของเผ่า Beast แล้วก็ support นะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ แต่ก็ skill ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้า ผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ